สวัสดีครับเพื่อนสายเปตอง ใช้ชมเปตองภาษา ถ้าภาษาเปตองเขาเรียกตัดนรกนะแข็งโป๊กทั้งสามทีมนะ ก็ว่า เนี่ยถ้าเป็นคู่เสื้อชมพูมาอยู่นี่อีกเป็นทีสี่ทีมนี่หนัก นี่ครับ อันนี้กำหนองคายจะเข้ามาโอ้ยลูกนี้เหมือน โอ้ก็ดีอยู่ในโซนอยู่ ดูครับ น้องเขาจะเข้ามาอีกลูกนึง ชุบโอ้โห ลูกนี้ใช้คำว่า สุดสวยสุดหล่อ ลูกแรก น้องบอกถ้าเป็นนี่อยู่ในโซนนะครับแต่น้องเขาบอกว่ามันหลุด ดูพี่ต่อตีลูกนี้ครับ ปังเต็มเม็ดเลยครับ ดูต่อครับ กำหนองคายเข้ามาลูกนี้เปลี่ยนนะครับแบบนี้โอ้โห พลิกกลับไปเปลี่ยนเฉยเลย น้องเขากะจะเสียบอีกลูกเนี่ย ดูพี่ต่อตีลูกนี้ครับ แชมป์ซีเกมล่าสุดด้วยครับโอ้โหเอาแกนออกครับ ดูต่อครับ ไปต้องสายหินนะครับ รอบแรกแต่หินทั้งสามทีม น้องเขาเข้ามาไม่เปลี่ยน
ตรงนี้ครับพี่ ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ดูน้องเขาจะเข้าอีกลูกนึงครับ ตรงนี้เปลี่ยนแบบนี้เปลี่ยนโอ้หลุด สามลูกเลยรอบนี้ ดงก็จะตีหรือเข้าไม่แน่ใจเดี๋ยวดูก่อนนะครับ
ดีเว้ย
ลงมา เปลี่ยน
กลัวแก่นกันหรือไงวะ
ดูสมชายจะเข้าครับ ถ้าคุมสองลูกจะเห็นพี่ต่อตีนะครับไปตอง จึ๊บ ไปตีแล้วแบบนี้ ดูครับ ต่อจะตีลูกนี้ป๊อกโอ้โห พี่โด่งเข้ามาอีกลูกนึงครับ โอ้โห เข้าลูกนี้สวยมาก ดูครับ
ไปคู่อื่นมั่งดิ
<laughs> เอาคู่นี้แหละโอ้เปลี่ยนลูกนี้เปลี่ยน พี่ต่อจะทำไงครับ ตีอัดโอ้โหไม่โดนครับ จึ๊บโอ้โห สมชายเข้ามา2 แต้มเหมือนกันครับดูต่อครับ ชบบึ้ม เข้าสวยลูกนี้เหลี่ยมช็อตด้วยครับตีก็ตียากแล้ว ดูสมชายเข้าอีกลูกครับ เปลี่ยน ดูพี่ดงจะตีครับลุง ตีป๊อก มาหลุดออกขวานิดนึง โด่งตี เต็มเม็ดเลยครับลูกนี้ เข้ามาเปลี่ยนอีกลูก พี่ดงจะตีครับ ลูกนี้ตั้งเด่นเหมือนกันนะ เดี๋ยวลูกตีพี่ดงนะครับ สัตว์ปั้งโอ้โหตีสไลด์2 แต้มนะ สนามอย่างนี้ยังตีสไลด์จอดได้ ตอนนี้ ทีม พี่ต่อต้องเปลี่ยนนะครับปั่นลูกมา หลุดออกครับยัง2 แต้มอยู่ครับตอนนี้ ดูนะครับพี่ต่อจะเข้ามา จึ๊บ โอ้สวยสวยสวยอยู่ครับ ดูครับน้องก็ตีโอ้โหตีสวยครับลูกนี้ตีสวยเหลือเหล็ก1 เหล็กต่อ1 เหล็กครับขั้นแรกพี่ต่อต้องเปลี่ยนก่อนครับตอนนี้เสีย2 แต้มอยู่ ต่อมาเปลี่ยน บักงามเลย น้องเขาก็ตีได้เพราะคุม2 ลูกอยู่ครับ
มือไปแล้ว ปล่อยมาก็ไปแล้ว
ดูน้องเขาจะตีครับ จึ๊บ ได้1 <laughs> ลูกนี้ไม่ได้ถ่ายเข้าสวยมาก สมชายมาโอ้สมชายก็เข้าดีครับ ดูพี่ต่อจะตีครับลูกนี้ ดูลูกตีครับ จึ๊บโอ้แก่นบินครับ ดูต่อครับหัวเมื่อสักครู่นี้แก่นบินไม่มีใครได้แต้ม มันก็ลอย โอ้โหเข้าไปตอง สวยมากเลย ดูนะครับพี่ต่อจะตีลูกแรก หัวนี้ลอยมากงามมากเลย เต็มเม็ดเนี่ย ดูน้องก็จะเข้าอีกลูกนึงครับกับน้องคลายโอ้สวยมากเลย ไม่กระเด็นกระดอนเลย อันนี้ไม่โดนกอหญ้านะครับอยู่ดีมากเขาดรอปลูกอยู่ดีมาก บางทีมันถูกกอหญ้ามันก็กระโดดไปโน่นกระโดดไปนี่เหมือนกัน ดูสมชายจะเข้าครับ ลูกนั้นพี่ต่อตีจอดไว้สวยนะครับก็ถือว่าอยู่ในโซนเอ้าเลยเป็นตียากเลยลูก เปลี่ยนนะ ดูกับน้องคายจะเข้ามา งามโอ้โหตับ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 แก่นบิน <laughs> จะดูนะครับลูกนี้ตี มีสิทธิ์แก่นบินนะ มาหาผมหรือเปล่ามาแน่ ดูนี่ ลอยสูงจังเลยข้ามนิดเดียวเอง เกือบลงแก่นด้วย ดูพี่ต่อตีอีกลูกนึงป๊อกลูกนี้ตกหน้าครับ ทีแรกลูกได้เปรียบนะตอนนี้จะเสียเปรียบแล้วนะครับ สมชายเหลือ2ลูกครับ ลอยมาลงนี้ว้าวอยู่ที่2ครับ แบบนี้ต้องคุมอย่างเดียวแล้วมั้งครับลูกสุดท้ายตีไม่ได้แล้วครับ ปึ๊บโอ้ยสมชายก็เข้าดีนะครับ จะต้อง3ลูกเข้าดีหมดเลย
อาม สลับไหมนะ
สั่งตีครับ เหลี่ยมดีว่างั้น เขาจะตีช็อตออก2ได้ไหมสมชายเข้าลูกรอบนี้ดีหมดทุกลูกนะครับ
เอา
ที่เห็นห่างนี้เขาเฉียร์แก่นลูกนี้ <laughs> เกือบ <laughs> อุ้ย อุ้ยโอ้แต้มเดียวแล้วครับแบบนี้ <laughs> ต่อครับ อุ้ยยังเรา2แต้มได้2ได้เฉยเลย มาไงเนี่ย <laughs> 5-2 เดี๋ยว
5-2 เนาะ
<laughs> ดูต่อครับ อันนี้เหมือน5-2เหรอฮะ
5-2ครับ ไม่ต้องบนไม่ต้องบนเฮ้ย
<laughs> มาดูสมชายเข้าครับ อ้าวแลบมาเปลี่ยนน้อยนึง ดูน้องเขาจะจูงลูกล่างด้วยนะถ้าดูความคิดเนี่ย โอ้ อุ้ย ตีหรือเข้าครับ
สองตัว
ระดับนี้ก็พลาดได้แต่พลาดดี ดูสมชายเข้าอีกลูกนึงครับ เอ้ยอย่าจิ้งหลุดเลยครับแบบนี้
ถ้าโดนแป้นเมื่อกี้ทำไงพี่ ถ้าโดนแป้นเมื่อกี้
ก็บันไลอะดิ
สมชายเข้าอีกลูกนึงครับ ตึ๊บเปลี่ยนครับ มาดูน้องเขาจะเข้ามาอยู่ในโซนเพื่อ มือตีอะไรตีอีกแล้วโอ้โห
นิดเดียวนิดเดียว
เนี่ยอันนี้จะตีนะครับเดี๋ยวดูลูกตีก่อน
นั่งหน้าตีตำแหน่งนี้
เตรียมตัวลอยมาโอ้ยลอยสวยครับลอยสวยมากนะดูพี่ต่อจากเข้าครับเนี่ย ลอยมางามโอ้เปลี่ยนลงหลุมอีกต่างหาก ดูนะครับลูกนี้เปลี่ยนเป็นเข้าแล้วนะครับ โอ้เปลี่ยนแบบแหลมๆด้วยครับ ดูพี่ต่อจะตีครับลูกนี้ ยังลูกต่อลูกอยู่นะครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ ตอนนี้พี่ต่อเสียเปรียบแล้วครับ
มันร้อนพี่
โน่นยิ่งหนักไลฟ์สดคาอยู่ โอ้พี่ต่อเข้าเปลี่ยนเฉย ดูนะครับ ตีหนึ่งเพื่อหนึ่งเท่านั้นนะ ถ้าถูกได้หนึ่งถ้าผิดจะเสียแต้มหนึ่ง เสียหนึ่งหรือเสียสองเนี่ย โอ้โหลอยมาสวยขนาดนี้ไม่ผิดแล้ว เนี่ย อุ้ยเข้าไปตองเลย ลูกนี้เข้าไปตองสวยครับเปิดฉากออกมาทีมตชด.คลอง 5เปิดลูกสวยครับ ดูนะครับคู่นี้ชิงกันเข้ารอบนะครับ ของหนักมาอยู่ด้วยกันเสียดายอยู่
เอาไหน อ่ะไงด้วย สายแข็งซะเหลือเกิน
ดูสมชายเข้าครับ ปักสมชายเข้าดีครับ เข้าดีทั้งคู่แล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวไลฟ์สดจบคู่นี้ผมจะจบนะครับ ทนดูของดีนิดนึงโทรศัพท์ร้อนมากนี่น้องเขาเข้าหลุดเนี่ยกะแทกลูกล่างออกนะ ที่เล่นกันอยู่นี้1 ใน 100รายชื่อของไทย โอ้ยลูกนี้ก็เข้าสวยอยู่ในโซนจิ้งออกไปนิดนึง สั่งตีครับ
6-2เขานำ
แล้วดูดงเมืองกันจะตีลูกนี้ครับ ลูกก็เด่นสวยอยู่โอ้โห กะจะเอาสไลด์จอดเนี่ย <laughs> ตอนนี้ได้สองอยู่แต่ก็ห่างครับลูกเสียเปรียบอยู่ครึ่งลูก ลูกเต็มเลย ลูกครึ่ง สมชายต้องเปลี่ยนลูกนี้ เปลี่ยนนี่นะครับเปลี่ยนสวยด้วยครับ ทำแบบนี้ต้องตีตัดนะครับทีมสั่งตีตัดแล้ว <laughs> ดูพี่ดงตีลูกนี้ก่อนนะ ดงเลยมะ โอ้ลูกนี้ข้ามมานิดหนึ่งครับ ลูกนี้จะเข้าครับตอนนี้เสียเปรียบลูกเยอะเลยนะครับ พี่ต่อ ยังอยู่เข้าดีเนี่ย โอ้พี่ต่อตีหลุดครับลูกนี้ ต้องโดนนะครับลูกนี้เพื่อให้สมชายเข้าเจ็บแต้ม โอ้ยเต็มเม็ดนะครับ ตอนนี้ได้อยู่หนึ่งแต้มนะครับ เปตองแชมป์โอบุตร สมชายจะเข้าเจ็บแต้มสองนะครับ อ้าวได้เอ้ยได้บอ4-6ครับน้องบอก4-6ต่อครับ คะแนนไล่มา4-6ครับ ลูกนี้อยู่แน่โยนแบบนี้
ทำไม
สั่งตีแล้ว ดูโด่งเมืองการจะตีครับลูกนี้
ดู
ลอยมาสวยครับ เริ่มให้ดูลูกเขาลูกนี้ก็ อย่างนี้ถือว่าหลุดสำหรับเขานะครับ แต่อยู่ในโซน ดูสมชายเข้าครับ โอ้ลูกนี้ก็ลอยอยู่ในอากาศอย่างนี้อยู่แน่ ดูต่อครับกับน้องคายเข้ามาอีกลูกหนึ่งโอ้โหเปลี่ยนแสบครับ <laughs> เปลี่ยนแบบนี้ไม่ให้ตีครับ ดูสมชายจะเข้าเปลี่ยนหรือไม่ โอ้ลูกนี้ก็ลอยสวยครับ ลอยมาสวยมาก ดูครับลูกนี้ตียากครับ ตีระแวงลูกตัวเองนะครับ ดูครับไปต่อจะเข้าครับลูกนี้ โอ้ลูกนี้ก็ดึงลูกอยู่ดีแต่ตกลึกนะครับ ดูพี่ต่อเลยอีกลูกหนึ่ง ลูกนี้ลอยสวยครับโอ้ไม่ถึงไม่เดินไม่เดิน ดูครับน้องเขาเข้ามาโอ้มาที่หนึ่งเฉยเลย จะเก็บแต้มที่ตามในหัวนี้ได้หรือไม่ ไม่ได้ครับ
สนิทติดทั้งรูม
ปิดทางตัวเองด้วย มาดูพี่โด่งจะทำยังไงได้สองอยู่ครับ ลูกนั้นก็ปิดทางตัวเอง ก็อ้อมขวามาครับไม่ได้ได้สองแต้ม8ดูน้องเขาเข้ามา จึ๊บโอ้ยดึงลูกอยู่ดีมาก ดึงลูกแบบอยู่สนิทเลยอ่ะ ดูสมชายเข้ามา สมชายหลุดแล้วครับลูกนี้ โอ้ลูกนี้สวยอยู่ครับในโซนในโซน ได้ดูพี่ต่อตีแล้วครับ ดูพี่ต่อตีลูกนี้ครับ ไหลมาโอ้ยตีลูกตัวเอง มือเบี้ยวตีลูกตัวเอง เพิ่งจะเห็นสมชายนั่งเข้าแมตช์นี้ คือหวังผลเต็มที่อยู่ที่2นะครับ
ตี มันยากตีตัดไปก่อน นี่หาสามตีถูกสองลูก เข้าไม่ได้ทุกลูก ถูกไว้ก่อนพี่ลูกเราหมดต้องบังคับมันเข้าอยู่แล้ว เดี๋ยวมันก็เตะให้เราเปล่า
ดูนะครับ พี่ต่อตีบึ้ม
เดี๋ยวทีเลย ทิ้งเลยหาเอาสามแต้ม
ตั้งตีนะครับ พี่ต่อตี โดดข้ามหัวมาครับ ตอนนี้คะแนน8และ9ในสนามหา2แต้มอุ้ยได้ด้วย ถ้าเข้าได้อีกแต้ม1เกมนะครับเนี่ย คู่นี้ใครชนะเข้ารอบนะครับเอาเกม อีกแต้มเกมครับ เหลือ3ลูกนะครับ มือระดับนี้ก็คงจะพลาดยากอยู่ ถึงแม้จะคุมโซนดี ยังครับยังตีไม่ได้ด้วย ใช่ไหม ตีไม่ได้ครับน้องเขาบอกให้เข้าแล้ว สนามมันไม่เป็นธรรมชาตินะครับเป็นสนามชั่วคราวความแม่นยำความแน่นอน มันก็ไม่มีเท่าไหร่ครับที่จริงนักเปตองที่เล่นระดับท็อปของประเทศนะฝีมือหมดเลยนี่ก็ยังไม่ได้นะครับ ยังได้แค่2อยู่ เขาต้องการอีกแต้มเดียวเท่านั้นนะ แค่แต้มเดียวนะครับมี3ลูกในมือยังเอาไม่ได้ หากรรมการข้างหลังครับ ดูนะครับถ้าน้องเขาตีโดนก็อาจจะเจมนะฮะ ถ้าขาไม่ต้องวัด ต้องโดนด้วยนะครับโอ้โหกะแท็กไม่เจมอีกเปตอง เป็นดูนะครับเปตอง 10-4สนามตชดเมื่อปีที่แล้วผมเคยมาถ่ายผมเห็นเชกำแพงโดนนำ10-4ไล่ตีแก่นเอาจนชนะ นี่แหละรุ่นทั่วไปนี่แหละครับ พอเข้ามาเสียเปรียบลูกหนึ่งไล่ตีแก่น ไล่ตีไปตีมาชนะเฉยเลย โอ้เปลี่ยนครับลูกนี้ เปลี่ยนแบบเชือดๆนะครับ ดูครับดูสมชายเข้ามา ชึบกะช่วยลูกตัวเอง ดูพี่ต่อจะตีลูกนี้ครับ ลูกนี้ถ้าชาวบ้านจริงๆตียากนะเพราะมันต้องลอยความข้ามหัวมา นิดเดียวเห็นไหมครับมีโอกาสตีเป้า2 ครั้งนะครับตอนนี้ ต้องโดนนะฮะถ้าตี2 ครั้งไม่โดนก็โบกธงขาวได้เลย ดูพี่ต่อจะเล่นเป้านะครับ ไม่แน่ใจดูนะครับ ตีเป้านะ พักโอ้โหเป๊ะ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  สวยมากเลยครับตีลูกนี้ ผมเหล่ไปเห็นด้านหนึ่งถามน้องเมื่อกี้ ถือว่าพลิกล็อกมากครับคู่น้องก็ชนะ ดูสมชายเข้า เข้าดีด้วยเดี๋ยวผมจะให้ดูพี่ต่อไล่ตีเป้าถ้าแต้มเสียเปรียบ
สองแน่
พวกทีมชาติเขาเล่นกันอย่างนั้น
สาม
ไม่อีกลูกโอ้ยเข้าสวยเอ้าแก่นบินอีกแล้วครับ
ออกไหมออกก็เล่นใหม่
ออกเล่นใหม่ครับน้ำทรายบอก ผมว่าออกแน่ๆโดนลูกก็โดนแก่นมาที่ผมนี่แหละ